Holiday Japan.
日本の休日。
พาตะลุยญี่ปุ่นโดยบริษัท J-Plan Holiday เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง เอาละครับตอนนี้มาเช็คอินที่เมืองฟูราโน่เรียบร้อยแล้ว หลังจากไปที่ BA มาก็ชิลๆกับบรรยากาศธรรมชาติที่นั่นดื่มด่ำธรรมชาติมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ มากๆเลย
ตอนนี้ถึงเมืองฟูราโน่ครับ ถ้าใครเนี่ยมาเกาะฮอกไกโดเนี่ยก็ต้องมาที่ฟูราโน่เลยนะ เพราะว่ามีจุดเด่นที่น่าสนใจก็คือมีทุ่งลาเวนเดอร์นะครับสีม่วงสวยงามทั้งท้องทุ่งเลย
สวยงามมาก ใช
มีแบบเด่นเรื่องชีสเรื่องนมนะฮะหรือว่าจะทำกิจกรรมต่างๆ
่ ชีสนม
มากมายในเมืองฟูราโน่นะครับ
ใช
แล้วก็ขอบอกเลยนะว่าเมืองฟูราโน่กับเมือง
่
BA เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ติดกันนะฮะเหมือนเป็นเมืองเดียวกันเลยแทบจะแยกไม่ออกเลย เดินทางกันมาทั้งวัน ท้องก็เริ่มหิวแล้วล่ะครับ งั้นก็คงต้องหาอะไรเด็ดๆทานกันหน่อย และอาหารท้องถิ่นตัวแทนฟูราโน่ที่ไม่ว่าใครที่ได้มาที่นี่ก็ต้องลิ้มลองสักครั้ง ถึงถือได้ว่ามาไม่เสียเที่ยว นั่นก็คือ ข้าวแกงกะหรี่นั่นเอง10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่าลองชิม ถ้าอย่างนั้นก็ลองลุยกันเลยครับ มาถึงละเมนูที่สุดของฟูราโน่นั่นคือข้าวแกงกะหรี่ฟูราโน่นั่นเอง
อือฮึ
เอาละครับของเป๊กเนี่ยคือเมนู recommend เลยนะครับ ก็จะมี homemade sausage นะฮะเป็นไส้กรอกที่เขาทำเองนะครับ
ใช่ครับ
กับแกงกะหรี่ของเขาของเปรมก็อยากจะเลือกแบบธรรมดา ดูซิว่าแกงกะหรี่ที่อร่อยที่สุดอ่ะจะเป็นยังไง ก็เลยเลือกแค่เป็นแบบ chicken curry หรือเป็นแบบเนื้อไก่ของเขาผสมกับแกงกะหรี่ของเขาเท่านั้นเอง
เออน่าทานเคอรี่ที่เนี่ยครับเขาก็จะใช้ผักเนี่ยนะครับจากท้องถิ่นนะครับอย่างแครอท มันฝรั่งนะครับแล้วก็มีอะไรกันก็ผักทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ
เป็นผักสดตามฤดูกาลของเขานะฮะ
หอมหัวใหญ่ใช่แล้วเขาก็จะมาเคี่ยวนะครับกับผงแกงกะหรี่ใช่ไหมครับพอได้ที่แล้วเขาก็จะราดบนข้าว ที่นี่จะมีความแบบว่าเข้มข้นของผงกะหรี่อะ รสชาติของกะหรี่มันจะแบบไม่เหมือนที่อื่นนะแบบละมุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือด้วยมัน mix กับ homemade sausage แล้วเนี่ยนะครับมันก็ อร่อยดีอะ
ระหว่างที่เราทานอยู่นี้ซึมซับความอร่อยอยู่ตรงนี้นะฮะข้างนอกมีคิวยาวเหยียดเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นร้านที่เล็กๆไม่ใหญ่มากนะฮะแล้วตกแต่งแบบเซอร์ๆชิลๆแบบนี้และในร้านที่ตกแต่งที่จริงตอนแรกตกแต่งเองแต่ตอนหลังเนี่ยไม่ได้ตกแต่งเองเพราะมีนามบัตรมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะนะฮะเต็มร้านเลยครับเหมือนว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยที่เขามาที่นี่เนี่ยเขาก็อยากจะบอกว่ามันอร่อยจริงก็เลยใช้นามบัตรนะฮะการันตีความอร่อยแปะไว้เลยว่านี่
อ๋อ นี่คุณเอามาเปล่า
ลองไปถามดูสิว่าลองโทรไปรสชาติอร่อยเหมือนกันเปล่าผมก็เลยว่าเอ้ยไหนๆมาเยือนที่ร้านนี้แล้วพอดีบังเอิญพกนามบัตรมาพอดีก็เลยกะจะมาติดที่ร้านนี้บ้างนะฮะก็เป็นร้านเซอร์แบบนี้เราก็อยากจะมาจดจำและก็ให้เขาจดจำด้วยติดไว้เลย มีความสุขจังเลย
มากเลยเพื่อน
หลังจากนะฮะที่ไปขี่จักรยานปั่นจักรยานมานะฮะดูชิลๆด้วย adventure ด้วยนะที่เมือง BA กันมาแล้วก็ไปอิ่มท้องมาเรียบร้อยครับตอนนี้ถึงเวลามาเช็คอินในโรงแรมของเราแล้วมาพักกันบ้าง
ใช่ yeah ที่เราสองคนเลือกโรงแรม Natulax เนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นโรงแรม
ครับ
modern นะครับที่อยู่ใจกลางเมืองเลยแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนก็ขี่จักรยานมาทั้งวันใช่ไหมครับก็แอบเหนื่อยนิดนึงเฮียก็ต้องขอตัวไปพักหน่อยแล้วกันนะครับ
ใช่ แหมจะบอกว่าเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ไม่เป็นไรเราจะกลับมาเจอคุณผู้ชมนะฮะกันในวันหยุดหน้าแน่นอนกับ
<laughs> นิดนึงนิดนึง
Holiday Japan นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรามากครับเครื่องดื่ม Imology องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่นแล้วก็บริษัท J-Plan Holiday สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนแล้วครับลาอยู่เนิร์ฟ love you นะสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
บาย